ครับนี่ชิมนี่เบิ่งก่อน จังแซ่บบ่แซ่บเด้อครับผมก็เทื่อแรกนี่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
อ่ะ
เอาลุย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 
มันสิ ไอ้ผมอยู่บ่กล้ากินว่ะ
เอาผู้เฮ็ดก็กินได้ไหมผู้เฮ็ดนะมาแม่
มาแล้ว มาแล้วผม ใครจะมาลอยซิหน่อยมากินนั่นน่ะ
เขาอยู่ไหน
มันมีเขา วันนี้เป็นอาหารมังสวิรัติของเรานะครับ เรามี
มังสวิรัติ
บ่ต้องห่วงมันมังสวิรัติบ่วะบ่แม่นเนาะจังหยังก็
กินเจครับ
จังหยัง อัน บ่ต้องห่วงนะครับวันนี้เขามีเขาอยู่ครับเขาหลวงอยู่วันนี้ วันนี้พาน้องๆกินอาหารแปลกๆวันนี้
ก็อร่อยอยู่
เปิดเมนูเปิดเมนู
มังอะไรหรอก
มันคือ
มันจะ เมนูเนี้ย มันจะต้านความรู้สึกเด็กๆเพราะว่าเด็กมาวันนี้บ่มากินผัก
ดูหน้าตาแต่ละคน
อยู่ยังไม่เกม
อร่อยอ่ะ อร่อย ต้องหวานอีกนิดครับ
มันต้องหวานอีกนิดนึง ปกติเขาบ่ใส่น้ำตาลเลยนะ
เดียวกินน้อยอย่างเดียว
คนบิวบ่กล้ากินเลยว่ะ นี่ครับ เมนูง่ายๆครับ แต่ว่าเขาก็เป็นการเรียนรู้ครับการทำครับว่า ผมว่ามันสิแตกต่างกับซุปเห็ดซุปอันหน่อไม้ซุปบางสีย้อนว่า มันจะหอมถั่วดินนะ หอมงาหอมถั่วดิน เป็นไงพลราม
ได้อยู่ครับ
หืม
เค็มไปนิดนึงครับ
เค็มอีกนิดนึง นี่เห็นป่ะครับ
เค็มไปนิดนึง
อันนี้บอกเค็มคนนึงบอกไม่หวาน นี่ครับเสน่ห์การเฮ็ดกับเขา มันเป็นไปบ่ได้ที่จะถืกปากทุกคน 100% เหมือนมักผู้สาวแหละครับไอคนนี้บอกของคนนี้บอกว่านั่นเนี่ยแค่เร็วเนี่ย น้องเจ้าอม
แซ่บ
เงียบเลยนะ
มันไม่ได้เขามาใจป่ะ
กินกับ ต้องกินเขา
เมนูนี้เราทดลองนะครับ เราต้องทำแบบนี้แล้วกินกับพวก อะไรวะ หมูย่างนี้เนาะ ทำหมูย่างทำอะไรง่าย ๆ ครับนี่
ทำยังไงเนี่ย
ตังมาแบ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออาหารจีนนะคนจีนมากินแบบนี้
เป็นไหนก็คนกิน
เมนูนี้ต้องใส่ตะเกียบด้วยครับเนี่ย
เออปกติต้องใส่ตะเกียบเพราะมันมีตะเกียบนี่ด้วย เอาภาษาจีนให้เบิ่งแล้วฟังเนาะ
มาเบิ่งเนาะ
นี่ครับเชื้อสายจีนครับ
我是王啊，我是新永城。
เยอะ
แปลว่าหยัง
谢谢谢。
หืม
มึงขอบคุณอะไร ขอบคุณครั้งไหนที่ดู นี่คำโตๆเยอะเกิน
เอามาบิว ตังมาบิวตังมาสู่เขา
คนบิวบ่กล้ากินนะเอ้า วาง
โต
เป็นไงบิวของมือน่ะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่กับมา เจ้าอมสู่ทุกพักอยู่เป็นพักปัง
อ่ะ
อยู่บ่ได้
เป็นหยัง
กินบ่เป็นผักปัง
มันลื่นคอเกิน
รู้ว่าเป็นหยังคือเอาผักปังมา
ผักกำลัง
บอกว่าจะได้ปังๆไง เคล็ดลับเคล็ดลับ นี่เอาคำส่งท้ายครับ เห็ดหูหนูไปใส่หรอว่าบ่แซ่บคือเห็ดหูหนูคือเบิดวะ อ่ะ
หนูหินกินหมดแล้ว
นี่ครับหนูหินกินแล้วครับ
เออนี่ครับ
หนูหินชอบกินเห็ดหูหนู
คือครับ